หนูอย่าทานยาคุณแม่นะลูกของคุณแม่เขา
ค่ะหนูถือมาให้คุณแม่กินเฉย
เก่งมากเลยอ่ะแต่แก้วนี้มันร้อนนะระวังนะ
ค่ะวางตัวนั้นก่อนก็ได้ลูกคุณแม่ยังไม่พร้อมขอบคุณลูกนะคะ น้ำปั่นเป็นห่วงคุณแม่เหรอคะ
ๆแม่กินสีอื่น จับนะ
ใส่ไว้ก่อนลูกแม่ยังไม่กินเดี๋ยวแม่รอกินข้าวก่อน
กินข้าวกิน
อือฮึ
ข้าว
น้ำปั่นไปไหนอะคะ น้ำปั่นขา
นี่คือสิ่งที่ผมเรียนว่าธนาคารเยียวยา
น้ำปั่น
แต่เราต้องขอเวลา
ไปไหน
เพราะว่าอย่างที่เรียนว่า
ไม่ต้องล็อกประตูเดี๋ยวพี่พยาบาลเข้าไม่ได้
ตอบลำบากว่าเยียวยาเท่าไหร่เราจึง
น้องเข้าโรงเรียนหรือยังอะคะ
เข้าแล้วค่ะ
เพราะฉะนั้นเราทำในสิ่งที่ถูกต้องและสิ่งที่ควร
อ๋อ มันปิดมัน
ว่าเราควรจะทำยังไงบ้าง
อายนิดนึง
แล้วก็เรียนให้ทราบเลยว่าก็อย่างที่เรียนนะครับธนาคารเองไม่ได้มีเจตนาจะปกปิดหรือช่วยเหลือ คนกระทำผิด
แม่กินก่อน
เราไม่เคยประนีประนอมกับผู้กระทำผิด
ยังค่ะลูกขอบคุณค่ะ
เพราะฉะนั้นในส่วนของเราเนี่ย
แม่กินน้ำไหม
เราต้องขอความกรุณาลูกค้าอย่างนี้เลย
ยังไม่กินค่ะลูกขอบคุณ
น้ำมันร้อน
คือให้เข้าใจว่าธนาคารไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับการครั้งนี้
<laughs> น้ำปั่นเป็นห่วงคุณแม่ไหม
เป็นค่ะ
น้ำปั่นจะดูแลคุณแม่เหรอ
อืม
น้ำปั่นจะดูแลคุณแม่ยังไง น้ำปั่นระวังน้ำหก
คือวันนี้คงคงมันเรื่องใหญ่เกินกว่าที่ผมจะเรียนตอบตอนนี้แต่ในส่วนของผมเนี่ยผมเรียนว่า กรรมการธนาคารรวมทั้งของผู้บริหารทุกคนเนี่ย
ระวังน้ำหกนะลูก
ท่านให้ความสนใจในเรื่องนี้อยู่แล้วคงไม่ปล่อยเรื่องนี้และเพิกเฉยผมเรียนแบบนี้
ระวังกับแม่ ปวดฉี่
แต่เพียงแต่คงจะชี้ชัดในที่ตัวเลขคงลำบาก
หนูขอไปฉี่
นะครับ
ได้ไหม
ขอเรียน
ค่ะ
นะขอเรียนถามว่าการเยียวยาเนี่ยสามารถแบ่งได้ไหมว่าสอบให้ผมขั้น
หนูไปก่อน